បាទចាំឲ្យជូព្រមអិចអឺជូព្រមអិចណាមែអិចចៅគូសារផម៉ៃតោ
สวัสดีพี่น้องเพจ Facebook YouTube นะครับ ก็วันนี้วันแห่เทียนเข้าพรรษา บ้าน ตะเบาะเกตมงคลนาค้อนะครับ มีทีมรถไถ ใหญ่แล้วก็รถไถเดินตามนะครับ มาร่วม ทำการแห่นะครับ
ไทยอยู่บนโลก
ครับ <laughs> มาดูภาพบรรยากาศกันนะครับ
เอาเต็มที่เออ
ก็เพราะว่างานมัน รวมตัวกันยังไม่ได้นะครับ
นายบ้างไม่ได้
เพราะว่า ผู้ใหญ่เขาเพิ่งบอกไม่กี่วันนี้เองนะครับ ก็เลยรวมตัวกัน ได้ไม่เยอะนะครับ
เอาไปทุกคน
เอาสวัสดีพี่เกลือด้วยนะครับ อันนี้ก็ของใครภาคภูมินะครับคันนี้คนน้ำ ใครมีน้ำนะครับนี่ เชิญหยิบได้เลยนะครับ
เจอเงา เดี๋ยวสั้นๆไปนึง
บาท โอ้ มืดหน่อยนะครับ
ดับเพื่อนนะนี่
ประดับก่อนประดับโอ้
นักนะเครื่องเสียงคุณเลย
ใช่
ทางลือไงนะบัตรก็ที่เกิดความประสงค์ที่จะร่วมแห่ก็ยืนนะบัตร ขอเชิญนะครับขอเชิญสำหรับพ่อแม่พี่น้องเรานะครับชาวบ้านตาเบาะเกตนะครับบ้านใกล้บ้านไกลนะครับที่จะร่วมกระบวนแห่ นะครับแห่เข้าพรรษาปีนี้นะครับของวัดเรานะครับวัดตาเบาะ เดี๋ยวจัดจัดขบวนกันเด้ออย่าพึ่ง ขยับหน่อยเด้อแม่เออแม่คนแท่นรถหนูเลือดจะจัดขบวนแท่นบัตร เดี๋ยวเราขยับไปแล้วก็จัดขบวนก่อนนะครับดูรถด้วยนะครับรถระวังรถเด้อ เออรถเรื่องกลองตรีเรื่อง
<laughs> เปิดไฟเปิดไฟ เปิดไฟด้วยเปิดไฟด้วย โอ้สวัสดีครับ <laughs> เปิดไฟด้วย อ้าวอ้าวโอ้บ้านเกตรถไถเยอะเนาะ โอ้บ้านเกตรถไถเยอะเนาะตา ไม่แต่บ้านเกตเลยรถไถเนาะ
ครับผม
โอ้แน่นอนแน่นอนนะ
แน่นอนแน่นอน แท้ๆเลยโอเค
โอ้อันนี้สามหก ในตำนานนะครับ สี่เจ็ดในตำนานโอ้ บานเกตนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ โอ้มาทางตู้ปั่นเลย ปาด <laughs> โอ้ตัวแอร์ สี่เจ็ดในตำนานนะครับนี่ โอ้ห้าสิบตัวแอร์นะ อ๋อ อี เอฟ สี่เก้า โอ้รอเลยคันนี้ โอ้ ท่อขึ้นบนนะครับ สี่เจ็ดในตำนานนะครับคันนี้ โอ้ อันนี้ฝั่งตาเบาะนะครับ กระทะดำนะ โอ้มีใส่ อาหารมาด้วยนะครับ โอ้อันนี้ในซอบอกหน้าคุ้นๆนะเหมือนเคยเห็นที่ไหน โอ้คุ้นๆนะเหมือนเคยเห็นที่ไหนนี่ โอ้พริกเรือ เร็วๆพริกเรือฝนตกแล้ว ก็กล้วยจะโอ้เฮ้ย หน้า <laughs> บรรทุกหนักบรรทุกหนัก โอ้คันนี้คนแต่สาวๆเลย โอ้ โอ้คันนี้ไปไม่ทันเพื่อนนะครับ
ลืมครับลืมลืม
<laughs> ลืมกันได้ไงล่ะ
ว่าจะเมาลืม
<laughs> ไปเลย เบาๆเด้อมัน ชุดเลยได้นี่ อ้าวเจ้าไม่สู้ก็คืบลืมแล้วนะครับ <laughs> เออ แหมเกือบจะไม่ได้ไปกับเขาเลยนะครับ
เจ้าหน้าที่ตลบนะครับประสานงานกันนะฮะดูรถด้วย
แรงว่ะ
เออน้ำสนามสนามบานมานี่ บุญก็ได้เลยนะครับเชิญ นะครับตอนนี้เรามีนะครับเจ้าหน้าที่หรือว่ามี คนดูแลต้อนรับ <laughs> สายสายศรัทธาของพ่อแม่พี่น้องบ้านเราตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ สิบบาท ยี่สิบบาทนะครับทำบุญด้วยกันนะครับกับทางวัดกับคณะผู้นำคณะพ่อแม่พี่น้องเรานะครับ
ใส่เสื้อสีขาวและกางเกงลิงสีขาวด้วยไหมเนี่ย ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ แต่งโตมาแมนหุ่นปานดาราโกแต่งโตมาแมนหุ่นปานดาราโกสิบ่หุ่นมาชอบคือคักแท้นะ สมัยอายตอนว่านำผู้สาวสมัยอายตอน
สำหรับพ่อแม่พี่น้องเรานะครับชาววัด
กางเกงในสีขาวคือเป็นอายแท้
บ้านตาบ้อเกตมงคลนะครับตาบ้อเกตนะครับบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ
โอ้ ละนะ
อยากร่วมทำบุญก็ขอเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญ ทบทุนกันได้นะฮะช่วงนี้
กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่ดอก กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่ดอก
ขบวนแห่ได้ผ่านหน้าบ้านท่านนะฮะ
ใส่แม่สบายเปิดหน้าต่างมาโปร โอเสียน้องน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะโอเสียน้องน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะ
ขบวนแห่อันอลังการครับ ยิ่งใหญ่
คุณรูปหล่อ
กว่าทุกปีนะ
ลืมหัวสิลืมหัวสิ
ห้าบาทสิบบาทก็เป็นการทำบุญนะฮะเป็นการทำบุญ
จะได้สีอะไรนะ โอ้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 ลืมหัวสิลืมหัวสิโอ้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 ลืมหัวสิลืมหัวสิ
สำหรับท่านผู้ใหญ่นะครับก็ชี้แจงเส้นทางที่เราจะแห่ผ่านด้วยนะครับเราจะ
หัวสิ
ใช้เส้นทางไหนผ่านตรงไหนนะครับ